ค่ะนี่ก็คือรถ
เทศบาลเมืองกุชินารายณ์
ขบวนขบวนบั้งไฟบอกเล่าของเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ของเรานะคะ
อันนี้ของเทศบาลครับ ขบวนแห่
ซึ่งสวยงามมากนะคะ
อันนี้อันนี้พระแดงนั่งไอ
สวยนะคะ ของเรานะคะ
พระแดงนั่งไอเป็น
ที่สร้างขึ้นมานะคะภาพสวยลายบั้งไฟสวย
ตกแต่งสวยงาม ของของเทศบาล บุญบั้งไฟอำเภอบัวขาว
ที่ชุมชนพัฒนาหมู่ที่สองนำโดยท่านประธานระพีพันธ์
ประเพณีของ
นะคะผู้ถือป้ายชุมชนของเราคือนายนายณัฐพัฒน์ชินการนางสาวพัฒมนเล็กทีนะคะ
อำเภอบัวขาวนะครับ
แล้วก็
ไฟใหญ่
นางนางผู้ถือป้ายนะคะทั้งหมดเป็นป้ายของชุมชนทั้งหมดสี่ป้ายนะคะท่านระพีพันธ์ชินโทจัดเต็มนะคะในปีนี้นะคะรถขบวนแรกเป็นรถเฉลิมพระเกียรติของในหลวงรัชกาลที่สิบของเรานะคะจากนั้นต่อมาจะเป็นขบวน
ตกแต่งสวยงามนะครับ
ท่านชุมชนประธานชุมชนผู้นำชุมชนนะคะ
รถแห่บั้งไฟ โอ้โหพ่นน้ำด้วย พ่นน้ำพร้อม <laughs> ไฟพ่นน้ำ
ค่ะขอบคุณท่านประธานชุมชนท่านระพีพันธ์ชินโทขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องขอบคุณเด็กๆนะคะที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้ฟ้าฝนก็เป็นใจให้พี่น้องเราได้ร่วมกิจกรรมนะคะในประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์ของเราค่ะจากขบวนของคุณพ่อคุณแม่ที่ถือขันหมากเบงของหมู่ที่สองแล้วจะเป็นขบวนผาแดงนางไอ่ของหมู่ที่สองค่ะผู้เป็นผาแดงคือเด็กชายจิรโชตินาตโนดและก็เด็กหญิงขันจิราทองสิริค่ะผาแดงนางไอ่ของหมู่ที่สองเรานะคะขอบคุณท่านระพีพันธ์ชินโทขอบคุณคุณพ่อคุณแม่หมู่ที่สองคุณพ่อคุณแม่สวยงามมากค่ะ
ขบวนแห่ ขบวนแห่ของ
และนะคะที่
อำเภอบัวขาว
ขอบพระคุณนะคะ
มีแต่คนสวยๆนะครับถือป้าย
ชุมชน พี่น้องนะคะชาว ชุมชนหมู่ที่สองของเรานะคะที่ได้ร่วมกิจกรรมในการ ประเพณี
ตามมาด้วยขบวนฟ้อน
และขบวนฟ้อน
สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะของชุมชนหมู่ที่สอง
คลิปนี้ชมแค่นี้ก่อนนะคร
ค่ะชุมชนหมู่ที่สอังมีนางรำทั้งหมดสามชีวิตนะคะ
บ